สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่องโกนิเมะนะครับ วันนี้เราจะมาสปอยเนื้อหาฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียนในมหาศึกเทียนหยุนหวังหลิน หลังจากคู่นี้ได้วอร์มเครื่องกันใน อี พี ที่แล้ว มาใน อี พี นี้ถึงรอบตัดสินเสียทีใครจะอยู่ใครจะเจ็บได้รู้กันแต่ที่แน่ๆศึกครั้งนี้สมบัติวิเศษเคล็ดวิชามาแบบรัวๆจุกๆเลย ในศึกระดับทลายสวรรค์ครั้งนี้เป็นการต่อสู้กันระหว่างเทียนหยุนเซียนขั้นทลายสวรรค์ระดับปลายกับหวังหลินเซียนขั้นส่องสวรรค์ระดับปลายห่างกันหนึ่งขั้นเซียนก็หนักหนาอยู่นะ การปะทะกันระหว่างอาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่เทียนหยุนและศิษย์หวังหลินเซียนฝืนลิขิตฟ้าการต่อสู้ครั้งนี้ฝ่ายหนึ่งสู้เพื่อให้ต้องการกลืนกินหูวังหลินเพื่อยกระดับขั้นของการบ่มเพาะ ส่วนอีกฝ่ายต่อสู้เพื่อรักษาชีวิตไม่ให้ถูกกลืนกินและผลลัพธ์การต่อสู้ครั้งนี้จะเป็นการทำลายแผนการแห่งคำพยากรณ์ของนักพยากรณ์เทียนหยุนที่พยากรณ์เรื่องต่างๆไว้ล่วงหน้า เพราะการตื่นครั้งที่สองของวิหกเพลิงสวรรค์ในตัวหวังหลินได้ตื่นขึ้นซึ่งเป็นสิ่งที่เทียนหยุนไม่เคยคำนวณไว้ทำให้เทียนหยุน ต้องรีบเปิดฉากโจมตีเพื่อสังหารหวังหลินเทียนหยุนเริ่มต้นด้วยการปล่อยปลดปล่อยร่างอวตารของตนจำนวนแปดคนเข้าจัดการกับหวังหลินทันที แน่นอนร่างอวตารทั้งแปดมารุมกินโต๊ะหวังหลินตอนนี้หวังหลินถูกรุมโดยร่างอวตารเทียนหยุนที่เข้าถึงตัวเขาเร็วที่สุดคือปรมาจารย์ชิกงองเซียนขั้นทลายสวรรค์และอวตารของเทียนหยุนชุดเทาแต่ภายใต้แรงกดดันมหาศาลนี้เองที่หวังหลินเผยไพ่ตายที่โลกต้องตะลึง ท่ามกลางวิกฤตหวังหลินสัมผัสได้ถึงกฎดั้งเดิมที่เขาเคยสร้างสรรค์ขึ้นมาวิชาแรกของเขามันคือวิชาที่ถูกยกระดับมาสู่ขั้นเกือบชำระสวรรค์ ทันใดนั้นหวังหลินหยุดการล่าถอยกฎดั้งเดิมทั้งหมดในท้องฟ้าไหลเข้าหาเขาโลกโดยรอบพลันมืดมิดทุกคนแม้แต่ศัตรูก็ถูกดึงเข้าสู่ มิติเอกเทศที่มีแต่ความมืดมิดและเสียงคลื่นโหมกระหน่ำ ศัตรูมองไม่เห็นหวังหลินอีกต่อไปราวกับเขากลายเป็นหนึ่งเดียวกับกฎแห่งโลก และแล้วแสงสีแดงก็ปรากฏจากขอบฟ้าส่องสว่างขึ้นเป็นดวงอาทิตย์สีแดงร้อนแรงปรมาจารย์ชิกงองผู้บ้าคลั่งถึงกับตื่นจากภวังค์และกรีดร้องออกมาด้วยความหวาดกลัวกฎดั้งเดิม การต่อสู้มาถึงจุดของการสังหารเซียนทลายสวรรค์และการทำลายอวตาร พลังจากเศษเสี้ยวของกฎดั้งเดิม ผนวกกับจิตสังหารและความโกรธแค้นที่หวังหลินสั่งสมมาเพื่อต่อต้านอาจารย์ของเขาทำให้เกิดลำแสงพิฆาตพลังทำลายล้างแสงอาทิตย์พุ่งเข้าใส่ปรมาจารย์ซีกง เพราะวิญญาณดั้งเดิมของปรมาจารย์ซีกงที่อ่อนแออยู่แล้วเมื่อแสงอาทิตย์กวาดผ่านร่างกายที่สร้างจากวิญญาณดั้งเดิมของเขาถึงแม้เขาพยายามกรีดร้องและหนีแต่ไม่สามารถรอดพ้นได้ตอนนี้ปรมาจารย์ซีกงซีแงแก่แตกสลายกลายเป็นหมอกปรมาจารย์ชิกงองซีเลี้ยวเขาตายทันทีในพริบตาเดียวสิ้นสุดเซียนขั้นทลายสวรรค์ผู้ยิ่งใหญ่ ส่วนอวตารที่เหลืออีกเจ็ดร่างก็ต้องเผชิญหน้ากับหายนะเทียนหยุนชุดเทาใช้กระบี่โลหิตเข้าโจมตีเทียนหยุนชุดเหลืองใช้ฝ่ามือยักย้ายพยายามคว้าจับดวงอาทิตย์แต่ไม่มีใครต้านทานได้ เมื่อหวังหลินปรากฏตัวเป็นศูนย์กลางของดวงอาทิตย์และใช้เคล็ดวิชาแยกราตรีเมื่อหวังหลินคำรามว่าแยกราตรีโลกโดยรอบมาลายหายไปแทนที่ด้วยท้องทะเลไร้ขอบเขตที่มืดมิดนี่คือมิติเอกเทศที่หวังหลินคือพระเจ้าพลังแห่งกฎดั้งเดิมผสานกับวิหกเพลิงที่ตื่นและเหนือขอบฟ้าที่มืดมิดนั้นดวงอาทิตย์สีแดงร้อนแรงกำลังถูกปลดปล่อยออกมา เตรียมแผดเผาทุกสิ่ง อวตารเทียนหยุนชุดม่วงและอวตารเทียนหยุนชุดเหลืองก็สลายกลายเป็นหมอกโลหิต และถูกทำลายลงอย่างสมบูรณ์ ตอนนี้เหลือเพียงอวตารเทียนหยุนขุดเทามันยอมเสียสละดวงตาของตัวเอง เพื่อให้กระบี่โลหิตพุ่งทะลวงเข้าสู่อกของหวังหลินได้สำเร็จ ก่อนที่จะแตกสลายไปตามกัน ชัยชนะที่ต้องแลกด้วยเลือด การระเบิดทำลายล้างนี้บีบให้อวตารเทียนหยุนชุดเทาที่เหลือเพียงเศษเสี้ยวต้องแตกสลาย และถูกบังคับให้กลับคืนสู่ร่างต้นของเทียนหยุน ทำให้ร่างดั้งเดิมของเทียนหยุนกระอักโลหิตบาดเจ็บสาหัส จากการสูญเสียอวตารทั้งสามพร้อมกัน เทียนหยุนร่างดั้งเดิมถึงกับกระอักโลหิต และได้รับบาดเจ็บสาหัส การสูญเสียเซียนทลายสวรรค์และอวตารของเขาทำให้เขาตระหนักว่าหวังหลินคือข้อผิดพลาดที่ใหญ่หลวงที่สุดของเขา ทางด้านหลังหลินแม้จะบาดเจ็บ และมีกระบี่ปักอกอยู่แต่ความตื่นครั้งที่สองก็มาถึง จิตวิญญาณแท้ของวิหกเพลิงยักษ์ปรากฏตัวจากท้องฟ้า แทนที่จะเข้าสู่หว่างคิ้ว มันกลับเปลี่ยนเป็นทะเลเพลิงและไหลเข้าสู่รอยแผลที่หน้าอกของหวังหลิน เกิดการผสานเข้ากับร่างของหวังหลินและแปรเปลี่ยนเป็นชุดเกราะวิหกเพลิงชุดเกราะสีแดงเข้มสวยงามอลังการ ตอนนี้เองกระบี่โลหิตหดตัวหายไป และที่สำคัญตอนนี้หวังหลินสัมผัสได้ถึงพลังในการควบคุมเปลวเพลิงทั้งหมด ยิ่งไปกว่านั้น ให้หวังหลินยังได้รับเศษเสี้ยวของพลังขั้นชำระสวรรค์ พลังแห่งเปลวเพลิงที่แท้จริง ทันใดนั้น เสียงคำรามก้องฟ้า กองกำลังจากสำนักวิหกเพลิงศักดิ์สิทธิ์หลายร้อยคนก็มาถึง นำโดยผู้อาวุโสขั้นทลายสวรรค์หกคน ผู้อาวุโสที่มีปักเจ็ดตัวสั่งการ ปกป้องเขา นี่คือการเปิดเผยความลับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของหวังหลิน แรงสั่นสะเทือนนี้ไม่ได้หยุดแค่สนามรบ ต้าเจียและนางสนมดอกไม้สวรรค์ตกตะลึงกับพลัง กฎดั้งเดิม ที่พวกเขาคิดว่าหายสาบสูญไปแล้ว พวกเขามองว่านี่คือไพ่ตายสุดท้ายของชิงหลิน ในขณะเดียวกัน ที่กองบัญชาการพันธมิตรเรียน ป้ายชีวิตหยกม่วงของปรมาจารย์ชิกงองก็แตกสลาย ระฆังแห่งการตายดังขึ้นติดต่อกันเก้าครั้ง นั่นคือสัญญาณการตายของบุคคลที่ทรงอิทธิพลที่สุด ความหวาดกลัวปกคลุมทั่วแดนเซียน เมื่อกองทัพองครักษ์พิทักษ์หวังหลินมาถึงสนามรบ สงครามเต็มรูปแบบเริ่มต้นขึ้น ต้าเจียปะทะกับหกผู้อาวุโส ส่วนเทียนหยุนแม้บาดเจ็บสาหัส แต่ก็บ้าคลั่ง เขาร่างร่างไร้หัวที่ถือหอกสีแดงจากความโกลาหลพุ่งเข้าใส่หวังหลินที่บาดเจ็บโดยตรง หวังหลินไม่มีทางเลือก เขาต้องใช้ไพ่ตายที่บ้าคลั่งที่สุด เขาเปิดประทับตราผนึกเทพนรกสิบแปดชั้น และคำราม สายเวท เสียงสถาน ดวงวิญญาณของปรมาจารย์ชีกงองที่เพิ่งถูกฆ่า ถูกดึงออกมาจากนรกชั้นที่สิบแปด ชีกงองในร่างวิญญาณที่มีดวงตาแดงฉานพุ่งเข้าต่อสู้กับร่างไร้หัวของเทียนหยุนเพื่อแลกกับพลังเทพต้นกำเนิดที่หวังหลินเหลือเพียงน้อยนิด นี่คือการปลุกคนตายขึ้นมาเป็น ทาสรับใช้ในสงคราม สุดยอดความคลั่ง การต่อสู้ดำเนินไปอย่างบ้าคลั่ง หวังหลินถูกบีบให้ใช้ทุกอย่างที่มี วิญญาณมังกรสายฟ้าโบราณ การเปิดดวงตาที่สามเพื่อดึงพลังต้นตอดั้งเดิมออกมา ผู้อาวุโสวิหกเพลิงคนหนึ่งตัดสินใจระเบิดวิญญาณดั้งเดิมเพื่อซื้อเวลาให้เขา การกระทำบ้าๆเหล่านี้ทำให้เทียนหยุนต้องถึงจุดสิ้นสุด เพื่อสังหารหวังหลินให้ได้ จักรพรรดิตัดสินใจทำลายอัครผนึกหนึ่งในสามรอยกลางหน้าผาก พลังเต็มที่ของเซียนขั้นทลายสวรรค์แรกถูกปลดปล่อยออกมา ในวินาทีที่เทียนหยุนกำลังจะลงมือสังหารหวังหลินอย่างเด็ดขาด แสงสว่างจ้า ต้าซาน ผู้ภักดีของหวังหลิน ปรากฏตัวออกมา